นี่นะ เรียบร้อยแล้วอาจจะช้าไปนิดนึง เดี๋ยว คลิปนี้อาจจะมีก่อ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปแขวนกันตรงนู้นเลยเดินมา เดี๋ยวให้มาดูเนี่ยอันนี้ต้นเดฟที่ลงมะพร้าวไว้แขวนไว้นี่ นี่แขวนตรงไหนนี่ครู
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้
ใกล้เดี๋ยวมันไกลน้ำไป
ตรงนู้นไกลน้ำไปนะใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่ค่อยถึง
ใช่ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ โยมเขาถวายนี้มา ต้น ลิ้นมังกรแคระใช่ไหม ลิ้นมังกรแคระวันนี้มันมีทั้งหมดมันมี3หน่อนี่ฮะ3หน่อ ก็หน่อต้นใหญ่ต้นกลางและต้นเล็กก็เนื่องจาก เราได้ไอเดียใหม่เพราะต้น ลิ้นมังกรแคระนี้สามารถไปปลูกในกระถางได้แต่เราเปลี่ยน เอามาลงนี่ฮะ กะลามะพร้าวเหมือนเดิม แต่เราแยกเป็นกระถางกระถางเสร็จแล้วเราจะได้เอาไปแขวนไว้ ตามรั้ว มันจะได้ดูดีถ้าเราปลูกในกระถางนี่ กระถางมันไม่พอเนื่องจากกระถางพลาสติกนี่ มันไปปลูกต้นไม้ใหญ่ๆจะดีกว่า ก็เรา วันนั้นได้ขัดลูกมะพร้าวแล้วมันมีเสีย3ลูก ก็เดี๋ยวเอามาทำเป็นกระถางแทนแล้วกันเดี๋ยววันนี้เอา ทุกอย่างพระตัดมาเรียบร้อยแล้วเพื่อประหยัดเวลา เพราะไม่อย่างนั้นเหนื่อยตัดลูกมะพร้าวนี่ถ้าไม่มีเครื่องตัดเหนื่อยมันฟืดเลื่อยแล้วมันฟืด นี่ฮะเจาะเรียบร้อย เรารอลงกระถางอย่างเดียว นี่ แล้วเนี่ย มาแบ่งอ้าวไม่ตายนะ <laughs> ตายไหมเนี่ย
ตายหรอก ไม่ตายหรอกมันมีราก
ไม่ตายนะ มีรากนะ โอ้มือหนักไปหน่อย เนี่ยทั้งหมดได้สามหน่อลงหน่อใหญ่ก่อนแล้วกัน หน่อใหญ่ เราลง เอาดินลงไปก่อนเลยนะปลูกง่ายๆเดิมๆแบบที่พระเคยทำอ่ะ ก็ไม่ต้องอธิบายมากอยู่ที่เราลด ต้นพวกนี้ถ้าเราลดน้ำดีๆอ่ะมันชอบน้ำลดน้ำดีๆเดี๋ยวก็งอก โตไว เนี่ยแต่ลูกมะพร้าวเนี่ยอย่าลืมเจาะตุดด้วยเพราะ ถ้าเราปลูกในกะลาด้วยมีเปลือกด้วยมีกะลาด้วยกะลามัน ไม่ถ่ายเทน้ำมัน น้ำมันชุ่มเยอะมันทำให้ รากต้นไม้เนี่ยเน่าเราก็เลยต้องเจาะรูเวลาลดน้ำปุ๊บ มันจะระบายน้ำได้ นี่ฮะเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยนี่ ใส่ไปเลยใส่ แล้วอันดับต่อไปต้องยัดให้แน่นเลยนะ อัดให้แน่นเลยเพื่ออย่าให้มันโยกเยก อัดไปเลย ไม่ต้องกลัวมันตาย แต่ตอนนี้ยุงเยอะมากเลยครูเขาเลี้ยงยุงไว้ เพราะฝนตกมาหลายวัน ยุงเยอะ
ไอ้นู่นครูเลี้ยงแมวมากกว่านอนอยู่
เลี้ยงแมวอ่ะ
เนี่ยนอนอยู่ไหมนะ
เอาเราตายไปในตัวหนึ่งในเนี่ย
นี่นอนสบายใจเฉิบ
นอนสบายใจ พระเบิร์ดบอกว่าครูเป็นทาสแมวเห็นตอนเช้ามาก็
ต้องพามันเดินใช่
พาแมวไป พามันเดิน
มันจำเป็น
ฮะ
มันจำเป็น
จำเป็นนะ นี่โดนหมากัดไปตายไปตัวหนึ่งแล้ว
ไม่น่าจะตัวเดียวน่าจะลูกในท้องมันด้วย
มันทองตังทองนะไออะไรนะชื่ออะไร
ใช่ ไข่ดาว
ไข่ดาว ชื่อนากินเชียวไข่ดาว นี่นะ ยัดให้แน่นเลย ไม่ต้องกลัวมัน นี่นะมันหักนะเราต้องพยายามยัดให้มันแน่นเดี๋ยวมันอย่างนั้น กลางมะพร้าวนานๆมันจะ นี่มันจะย่อย แล้วมันจะทำให้ ไม่แน่น ต้นไม้มันขาดดิน ตาย นี่ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วลูกที่สอง ลูกที่สองอันนี้ มีเนื้อแต่ไม่มีน้ำ มีเนื้อไม่มีน้ำ ก็คัดมา เดี๋ยวเราจะอันไหนที่ มีน้ำ เราจะตัดหัวแล้วไปทำไปแขวนไว้เพาะแบบ มะพร้าวไม่ต้องลงดิน ให้มันโตให้มันงอกขึ้น นี่นะนี่สามกระถางแล้วเดี๋ยวที่เหลือแล้วก็
พระเจาะรูเลยใช่ไหมเนี่ย
เจาะรูแล้วที่เหลือแล้วก็หารูอย่างเดียว ตรงไหนอันนี้หารูไม่เจอแล้วมั้ง
ตูดมะพร้าวใช้อะไรเจาะ
ใจ เหล็กที่พระไว้
เดินไปข้างนู้นบนถนน ราตรีจะเขียว อันนั้นมีใบมันจะเป็นใบนาคมั้ง ใช่ไหมพระที่พระเอามาใบนาคหรือใบทอง
ไป จำชื่อไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่มันตระกูลใบทองใบนาคใบเงินใบทองอ่ะ
นี่นะ เรียบร้อยแล้วอาจจะช้าไปนิดนึง เดี๋ยว คลิปนี้อาจจะมีกอ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปแขวนกันตรงนู้นเลยไปครู เดินมา เดี๋ยวให้มาดูเนี่ยอันนี้ต้นเดฟที่ลงมะพร้าวไว้แขวนไว้นี่ นี่แขวนตรงไหนนี่ครู
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้
ใกล้เดี๋ยวมันไกลน้ำไป
ตรงนู้นไกลน้ำไปนะใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่ค่อยถึง
ใช่
ใหม่ๆไม่ต้องโดบน้ำก่อน
ใช่ใช่ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ นี่นะ ต้นลิ้นมังกรแคระเราเอามาลงใน กะลามะพร้าวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องรอให้มันสมบูรณ์กว่านี้มันแตกใหญ่กว่านี้เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะพระจะอัปเดตให้ดูว่า ความสวยงามเป็นยังไงเพราะพระไปเห็นในกระถางของเขาอ่ะเขาปลูกในกระถางบานๆหน่อยนะ แล้วมันออกมาสวยมันจะบานตามกระถางไปด้วย บังคับมันก็ถ้าคลิปนี้ ดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองแมวด้วย ก็รอนานไม่ได้ยุง จะกัด ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร